สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะก็มาพบกับเกมซุปเปอร์ซับนั่นเองนะคะก็ไปเริ่มกันเลยเฮ้ยเอาบัตรออกก่อนเพราะว่าเราอ้าวออกไม่ทัน ไม่เป็นไรเราต้องได้ตัวแฝงแต่ว่าเราจะไม่เล่นบทบาทนักต้มตุ๋นนะคะเฮ้ยคือแบบบทบาทคือบทนักต้มตุ๋นแล้วมันเหลือน้อยแล้วอ่ะเราคาดเดานะคะว่าบทบาทนักต้มตุ๋นของเราเนี่ยมันจะเหลืออยู่เจ็ดใบ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวอะไร อยากเป็นฝ่ายกลาง เอาก็ได้วะ อยากเป็นฝ่ายกลางอยากเป็นจอมตะเกิดเอาไอ้นี่ไปเอาไอ้นี่จะเอาวิ่งหรือว่าเอาอันนี้ไปเอานี้แหละเนาะเออไป เป็นกับสีน้ำเงินโอ้ my god ที่ยอดเยี่ยมเออยอดเยี่ยมจริงหรือเปล่ามีหมอไหมเอ่ยเออมีอุ้ยเพื่อนเป็นคนเกิน เออก๊อปสีเหลืองก๊อปสีเหลืองก๊อปสีเหลืองอะ อะไรอะชชุมชนรักแมวเหรอโอ้รักแมวเหมือนกันเลยเลี้ยงแมวอยู่ที่บ้านสองตัว อุ้ย ใครวะน่าน่าฆ่าจัง มี quest ตรงไหนบ้าง อ๋อตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเออใช่ใช่ โอเคทำเสร็จแล้ว เพื่อ ต่อไป เครื่องปฏิกรณ์นะคะอุ้ยเพื่อนเราฆ่าไปแล้วเพื่อนเราฆ่าไปแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอะ ไอแดง ถ้าฉันเจอโอกาสเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะฆ่าแกให้ได้เลย A U A U วิ วิ น้ำตาลน้ำเงินเอ้ยลูกน้ำเงิน น้ำเงินลูกน้ำเงินเอ้ยมีผีปอบอุ้ยเพื่อนเราฆ่าไปสองคนแล้วเออเออไม่เป็นไรเพื่อนเราเป็น
ไม่รอหมอยเนี่ยนะ
ฟังก่อนนะฟังก่อนเดี๋ยวฟังการประชุมก่อน เจอศพที่ไหนคะ เจอศพที่ไหน
ขอไอเดี๋ยวไอ้ม่วง หมอเลยเหรอ บทบาทตัวเดิม
เออ เออเออใจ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 เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ม่วงเป็นหรือเปล่า
เออใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ เออเออเป็นหมอเหรอ บอกอย่างนี้ก็เฉียบดีครับ
ไอ้ทุกคนทุกคน เราเป็นบทบาทตัวเดิมพูดจริงๆนะเนี่ยเราพูดจริงๆเราไม่ได้โกหก
ม่วงโดน ตัวเดิมไหนวะ
อันนี้เราเป็นตัวเดิม
ตัวเดิมไหนวะเพิ่งมาเล่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ๋ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ลืมละอ่า เขาจะพูดว่าอะไรวะเดี๋ยวไปคิดแป๊บ คือเราเราลืมพูด ม่วงหรืออามหรือว่าม่วงเดอโด หรือว่าม่วงโดนต้มตุ๋นหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เราอยู่กับม่วงสดๆร้อนๆเลย
โดนสิง
ค่ะ
ทำไมเขาไม่พูดอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะเราเห็นเขายืนตั้งแต่เริ่มเกมเลย
ไอ้แดงไอ้ม่วง ฉันจะแก้แค้นให้เธอเองนะ น้ำเงินไม่
แบบยืนนิ่งๆตั้งแต่เริ่มเกมเลยอ่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรน้ำเงินสามารถสิงได้นะคะเพราะว่าน้ำเงินเป็น แต่ไม่เป็นไรถ้าสีน้ำเงินโดนหมดออกสีน้ำเงินก็สามารถสิงได้อะสามารถบัสเซนอ้าวเน็ตไปดีละหนึ่งเออเยี่ยมอ่ะสีเหลืองอะไรคะ อะไรคะอ๋อเป็นนายอำเภอเหรอเอ้า เอ้าไหนไหนเอ้าไหนบอกว่าเอ้าไหนบอกว่าเป็นหมอเอ๊ะ แอบดูเลยเหรอจ๊ะ อ่ะเอ้าอย่ามาเยี่ยมใส่เราสิเดี๋ยวคนก็เห็นเดี๋ยวคนก็รู้ว่าพวกเราเป็นเฮ้ยเฮ้ยฆ่าเลยเออเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวคนให้เออกดเลยฮะอย่าบอกนะว่าเราโดน เอ้า แสดงว่าเหลืองโดนจอมตะกะ เหลืองตายได้ไงอ่ะ เหลืองโดนจอมตะกะเหรอ ตุยแล้วทุกคน เด็กดีนั้นที่เราไม่ได้กดโหวต งั้นแสดงว่าสีเหลืองก็น่าจะโดนไอเนี่ยโดนอะไรนะโดนนักต้มตุ๋นเราเราระหว่างเออไม่ใช่ สีเหลืองน่าจะโดนนักต้มตุ๋นระหว่างที่โดนกินหรือเปล่า เกือบ ข้ามไหมข้ามไหมล่ะ ไม่แมว อุ้ยสีม่วง ไม่เป็นนะ เราจะลงไม้สีม่วงไว้บ้าง เดี๋ยวค่ะน้ำเงินสีน้ำเงิน มันเป็นหมูน้ำเงิน มามาเริ่มรอบต่อไปกันเลยค่ะเออ โอ้โห โอ้ my god คือแบบเกือบได้คนออกแล้วอ่ะสีน้ำเงินไปกับสีม่วงอู้ น้ำตาลนี่หรือ หรือเราจะไปมาร์กสีน้ำตาลไม่ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนให้น้ำตาลเข้ามาแล้วเราก็จะได้หลอกมันหรือน้ำตาลเข้ามาแล้วหลอกเลยเอออย่างนั้นแหละกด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 ช่วยกันช่วยกันเอออ้าวทำไมไฟไม่เปิดอ่ะ ทำไมไฟไม่เปิดอ่ะ อ๋อเปิดแล้วไปทำ quest ดีกว่าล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 าน้ำเงินระวังตัวได้ละเพื่อน ไหนมาดูกันก่อนนะคะว่าทุกคนอยู่ห้องไหนกันบ้างอุ้ยสีม่วงหน้าปาดจังเลย ปาดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ให้สีน้ำตาลกดเพราะว่าน้ำตาลตอนแรกบอกว่าเป็นหมอใช่ปะ นั่นแหละเออ ไม่มีใครสงสัยเราเลยเหรอ คือ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก บายบายน้องเงินสีม่วงฉันขอโทษ เอาน้ำตาลบอกว่าน้ำตาลหมอไม่ใช่เหรอ อีกกี่คนด้วยเหรออีกสองเหรอ แน่ มาดูกันนะคะว่ารอบนี้เราจะชนะไหมหรือว่าเราจะตกเราจะโป๊ะแตกเออ สีแดง รู้สึกว่าสีแดงชอบเปิดไมค์ตอนท้ายๆตอนที่การประชุมจะจบแล้วอ่ะเฮ้ยสีไปกับสีไปกับสี ไปกับสีน้ำเงินดีกว่าขอไปด้วยคน ไปด้วยขอไปด้วยเอ้าไม่ไปก็ได้ อ่า ทำอะไรดีทำอะไรดีทำอะไรดีไปรอดักอยู่ห้องไฟดีกว่า อยากมุดท่ออ่ะแต่ลืมเออลืมปิดประตู เราต้องไอ้นี่ก่อน ไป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 ทำ quest นะเออไปทำ quest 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 อะไรหรอ quest ฆ่าคนไงล่ะ สีขาวมา สีขาวสีขาวกดกดกดเอ้าโดนกินเอ้าสีน้ำเงินเพื่อนเราก็โดนกินโอ้โห my god สีขาว มันคือคนที่เราอ่านชื่อตอนแรกน้ำตาลระวังน้ำตาล น้ำตาลระวัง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 เออตอนนี้มันดูกล้องอยู่ตอนนี้มันดูกล้อง ตอนนี้เออน้ำตาลน้ำตาลระวังลูกน้ำตาลน้ำตาลถ้าถ้าถ้าไอเนี่ยถ้ามันมันจะเอ้ยถ้าถ้าไอถ้าไอขาวกินน้ำตาลแล้วมันจะจบเกมเอ้ยไม่นะน้ำสีขาวที่ฉันไว้ใจ จริง เอาคนที่เราไว้ใจมาก ไม่น่าเลยคนที่
How do you know you don't like it if you won't try it?
เราไว้ใจ อุ้ย เอาโดนัทฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ เอาโดนัทฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ เอาโดนัทฉันคืนมา ว่าแล้วไอ้ส้มต้องเป็นไอ้นี่แน่นอน อ่ะก็ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะเอิม เสียดายนึกว่าจะชนะสุดท้ายโดนจอมตะกะกิน อ่ะก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะ